ตอนจบ ขอบใจนะดา แต่ว่าฉันจะแต่งงานกับคุณเข็มทิศ นาทีจำเป็นต้องมีพ่อ อย่างน้อยคุณเข็มทิศก็เป็นพ่อที่ดี ตลอดเวลาที่ผ่านมา เข็มทิศได้พิสูจน์ให้เธอเห็นมามากพอแล้ว คิดดีแล้วเหรอฟ้า เธอลืมไปแล้วเหรอว่าเข็มทิศมองว่าเธอเป็นแค่ตัวแทนของพี่อิงดาวเท่านั้น ฉันรู้ดี แต่ว่าฉันรักเข็มทิศเข้าให้แล้ว นี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แม้เวลาจะผ่านมา3 ปีก็ตาม ใกล้จะถึงวันที่งานแต่งจะเริ่มขึ้น ฟ้าใสมาลองชุดแต่งงานเพียงคนเดียว เพราะว่าเข็มทิศติดงานประชุมด่วน ชุดแต่งงานต้องแก้ขนาดอีกหน่อย ระหว่างที่ฟ้าใสกำลังนั่งรออยู่ที่ห้องรับรอง อิงจันก็เดินเข้ามาภายในห้องรับรอง ไม่สนใจคำคัดค้านของพนักงาน ไม่เป็นไรค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของฉันเอง ฟ้าใสบอกอย่างใจเย็น แม้ว่าจะไม่ชอบที่อิงจันบุกมาทำลายความสงบสุขก็ตาม พนักงานยอมถอยออกไปจากห้องรับรอง ใจเย็นจริงนะฟ้าใส ถ้าฉันเป็นเธอ คงต้องคิดอีกครั้งว่าจะแต่งงานกับพี่เข็มทิศดีไหม ฟ้าใสถอนหายใจ ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะมาไม้ไหนอีก ทำไมหรอ ก็ลองไปถามพี่เข็มทิศเอาเองสิ หัวข้อข่าว บทรักร้อนแรงในโรงแรมหรู ของงานปาร์ตี้ฉลองสละโสด เขาลือกันให้ทั่วว่ามันเป็นปาร์ตี้มั่วเซ็ก อิงจันไม่ได้พูดปากเปล่า แต่โชว์รูปในโทรศัพท์มือถือให้เธอดูอีกด้วย ใบหน้าของเข็มทิศกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งชัดเจนมาก ฟ้าใสพยายามทำเหมือนไม่เป็นอะไร แต่หัวใจของเธอกำลังเจ็บแปบ มีเรื่องจะพูดแค่นี้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น ขอตัวก่อน ฟ้าใสรีบเดินออกจากห้องรับรอง วันนี้คงไม่อยู่รอใส่ชุดที่แก้ เธอบอกพนักงานว่ามีธุระด่วน และรีบเดินออกจากร้านตัดชุดแต่งงานชื่อดังทันที เมื่อได้เข้าไปนั่งในรถ หยาดน้ำตาหยดแล้วหยดเล่าไหลออกมาไม่ขาดสาย ทั้งที่รู้ดีว่าทำไมถึงแต่งงานกัน แต่ทำไมเธอถึงรู้สึกว่ากำลังถูกทรยศ ภายในบ้านบรรยากาศตึงเครียดจนเข็มทิศสัมผัสได้ เขาเองก็รู้ดีอยู่ในใจลึกๆว่ามันคือเรื่องอะไร ที่ทำให้ฟ้าใสบึ้งตึงใส่กันขนาดนี้ คุณจัดงานปาร์ตี้สละโสดจริงใช่ไหมคะ เรื่องนี้เข็มทิศไม่เคยบอกกันมาก่อน ผมไม่เคยจัดงานปาร์ตี้สละโสด มีแต่จัดงานรองรับลูกค้าที่มาจากต่างประเทศ และงานนั้นผมจ้างนางแบบพริตตี้มา entertain ลูกค้า เขาคิดไม่ผิดว่าต้องเป็นข่าวนี้ที่ทำให้ฟ้าใสไม่พอใจ ชื่อเสียงของเขาเสียหายขนาดนี้ เขาเตรียมจัดการกับพวกที่เขียนข่าวผิดๆไว้แล้ว ทำไมคุณถึงมีรูปถ่ายกำลังจูบกับผู้หญิงคนอื่น เธอรู้ตัวดีว่าไม่ควรแสดงอาการหึงหวง แต่ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ผมเปล่า มันเป็นแค่มุมกล้อง ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ถามจริง สำหรับฟ้า ผมไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอ เขารู้สึกผิดหวังมากจริงๆ ความรู้สึกผิดหวังถาโถมเข้ามา เข็มทิศเลือกที่จะเดินหนี เขาไม่อยากพูดคุยต่อ ฟ้าใสมองตามร่างสูงที่เดินออกไปนอกบ้าน คนที่โดนหักหลังคือเธอ แต่ทำไมดูเหมือนเข็มทิศจะเสียใจมากกว่า ช่างเถอะ เธอกับเขาคงต้องห่างกันสักพัก ในที่สุด ฟ้าใสก็ตัดสินใจกลับมาที่บ้านของตัวเองพร้อมกับลูกชาย ในวินาทีนี้ เธอไม่สนว่าพวกนักข่าวยังจะมาตามสืบอีกไหม เพราะเธอไม่สามารถทนอยู่บ้านหลังเดียวกันกับเข็มทิศได้อีก เข็มทิศรู้สึกผิดหวังและอารมณ์เสียเป็นอย่างมาก เขาเลือกที่จะมานั่งดื่มที่ร้านชื่อดังเพื่อสงบสติอารมณ์ ฟ้าใสเลือกที่จะออกจากบ้าน ยิ่งทำให้เขารู้สึกผิดหวัง และทำได้เพียงส่งลูกน้องไปคอยเฝ้าดูแล ไม่ให้คนอื่นไปรบกวนว่าที่ภรรยากับลูก ไม่คิดว่าจะได้เจอตัวที่นี่ ระดาทำหน้าไม่สบอารมณ์เมื่อเห็นเข็มทิศมานั่งดื่มที่ร้านเดียวกัน เข็มทิศมองอีกฝ่ายด้วยปลายสายตา ระดาเป็นเพื่อนสนิทของฟ้าใสที่ไม่ชอบหน้าเขา และคอยพูดจาจิกกัด ความซวยอะไรของเขากัน ทำไมเพื่อนฉันตาบอดไปรักผู้ชายอย่างนี้ได้ วันๆเอาแต่มั่วผู้หญิงไปทั่ว ระดา ถ้าคุณไม่รู้อย่าพูดเลยดีกว่า ผมรักฟ้าใสเหมือนกัน คำพูดของเข็มทิศทำให้ระดาอึ้งไปเล็กน้อย ตัวของเข็มทิศเองก็รู้สึกอึ้งเหมือนกัน เมื่อกี้คุณพูดว่ายังไงนะ ฟ้าใสรักผมอย่างนั้นหรอ เขาทำหน้าออกมาดีใจอย่างเห็นได้ชัด ระดาหัวเราะในลำคอ ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะรักกัน แต่ไม่มีใครพูดออกมา ช่างน่าขันเสียจริง ใช่ ฟ้ารักคุณมาก แต่ข่าวของคุณกับผู้หญิงอื่นทำให้ฟ้าเสียใจมาตลอด วินาทีนี้เขาแทบอยากจะเอาขวดเหล้าตีหัวตัวเอง ตอนนั้นเขาคิดว่าถูกทิ้ง เลยควงผู้หญิงอื่นแก้เบื่อไปเรื่อย เพื่อพยายามลืมเรื่องของฟ้าใส เรื่องนั้นผมยอมรับว่าผิดเอง ผมจะกลับไปเคลียร์กับฟ้าเดี๋ยวนี้ อย่าพึ่งเลยค่ะ ตอนนี้ฟ้าคงไม่อยากคุยกับคุณ ฉันคิดว่าคุณต้องหาข้อพิสูจน์ให้ได้ก่อน ระดาแนะนำ เพราะข่าวล่าสุดค่อนข้างแรง และผู้คนวิจารณ์ไปในทางที่เสียหาย เข็มทิศยอมรับฟังข้อเสนอแนะของระดาแต่โดยดี เขากลับมาที่บ้านก็พบเจอเพียงแต่ความว่างเปล่า วินาทีนี้ทำให้น้ำตาลูกผู้ชายซึมออกมา เขาจะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้จบลงแบบนี้อย่างเด็ดขาด หลังจากกล่อมลูกชายตัวน้อยให้นอนหลับ ฟ้าใสมองข้อความในโทรศัพท์มือถือ ที่เข็มทิศส่งมาหา ผมจะพิสูจน์ว่าเรื่องทั้งหมดไม่ได้เป็นอย่างที่ฟ้าคิด ผมคิดถึงคุณกับลูกมากนะ เพียงแค่ได้อ่านข้อความ น้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง หัวใจของเธอกำลังเจ็บแปลบ รู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังทำผิดพลาดอะไรไป งานแต่งงานจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วัน ฟ้าใสเลือกมาทำงานตามปกติ ช่วงกลางวัน เธอแวะมานั่งดื่มกาแฟที่ร้านกาแฟแถวที่ทำงาน คิดไม่ถึงว่าจะบังเอิญได้เจอชาติ เพื่อนสนิทของเข็มทิศ สวัสดีครับคุณฟ้าใส ผมยินดีด้วยนะครับเรื่องงานแต่ง เพื่อนของผมมันโชคดีจริงๆ ที่ได้เมียสวยขนาดนี้ คุณชาติไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฟ้าใสยิ้มอย่างเป็นมิตร ว่าแต่เจ้าทิศสบายดีใช่ไหมครับ ผมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ยังไม่ได้แวะไปหาเลย เขาไปประชุมงานที่ต่างประเทศ2 อาทิตย์ ตั้งแต่กลับมาก็ยังไม่ได้นัดเจอเพื่อนรัก สบายดีค่ะ ฟ้าใสตอบเสียงสะอื้น ยังเก็บกั้นอารมณ์เอาไว้ไม่อยู่ นี่คุณฟ้าใสร้องไห้ทำไมครับ ชาติถึงกับทำตัวไม่ถูก ฉันรู้สึกผิด และไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะคู่ควรกับเข็มทิศไหม ยังไงฉันก็ไม่สามารถเทียบแฟนเก่าของเข็มทิศอย่างพี่อิงดาวได้ ฟ้าใสระบายความในใจออกมา เธอมั่นใจว่าความรักที่ให้กับเข็มทิศมีไม่น้อยไปกว่าพี่อิงดาว แต่ก็ไม่มั่นใจว่าเข็มทิศจะมีวันรักเธอไหม ผมว่าคุณฟ้ากำลังเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง เข็มทิศกับอิงดาวไม่ได้เป็นแฟนกัน ฟ้าใสแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ยิน เป็นไปไม่ได้ ผมรู้ว่ามันยากที่จะเชื่อ แต่ทั้งสองคนแสร้งทำเป็นคู่รักกัน เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องของชื่อเสียงเท่านั้น ความจริงทั้งสองคนเป็นแค่เพื่อนกันครับ คำพูดของชาติไม่ใช่เรื่องโกหกอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้น ในคืนที่เราสองคนต่างเสียใจจนถึงขั้นมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง เข็มทิศไม่ได้คิดว่าเธอคือพี่อิงดาวใช่ไหม เข็มทิศมักเล่าให้ผมฟังเรื่องของผู้หญิงที่อยู่บ้านเดียวกันว่าเป็นคนดื้อและหัวแข็ง แต่น่ารัก และขี้แง หยาดน้ำตาไหลรินออกมาไม่ขาดสาย เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะความเข้าใจผิดของเธอเอง ในช่วงบ่าย รูปภาพในงานปาร์ตี้ถูกส่งมาที่โทรศัพท์มือถือของฟ้าใส ภาพถ่ายที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเป็นแค่ภาพถ่ายที่ชวนให้คิดไปไกล เลขาของเข็มทิศนำภาพของงานปาร์ตี้มาให้ฟ้าใสดู หยาดน้ำตาไหลออกมาด้วยความรู้สึกผิด เธอกำลังเข้าใจเข็มทิศผิดมากไปจริงๆ ภายในงาน เขาแทบไม่เข้าใกล้ผู้หญิงคนไหน ยายโง่เอ๋ย ฟ้าใสทำได้แต่ด่าตัวเอง ต่อจากนี้เธอจะเชื่อใจของเข็มทิศ รถยนต์ขับมาจอดที่หน้าบ้านหลังใหญ่ ฟ้าใสอุ้มลูกลงมาจากรถ ต่อให้เธอเป็นแค่ตัวแทนของพี่อิงดาว เธอก็ยอม ขอเพียงได้อยู่กับเข็มทิศ เรื่องทุกอย่างมันจะเริ่มจากความเข้าใจผิดของเธอ และตอนนี้ เธออยากจะขอโทษเข็มทิศ เพราะว่าเธอรักเขามากเหลือเกิน เมื่อได้รู้ว่าฟ้าใสกับลูกกลับมาที่บ้าน เข็มทิศรีบขับรถกลับมาที่บ้าน เขาเดินเข้าบ้านด้วยความรู้สึกดีใจมากมาย ฟ้า ก่อนที่เราจะเริ่มพูดคุยเรื่องอื่น ผมมีบางอย่างอยากจะพูดกับคุณ ผมรักคุณ เขารีบสารภาพออกมา ฉันก็รักคุณค่ะ เข็มทิศดึงผู้หญิงที่รักเข้ามากอด ราวกับกลัวว่าฟ้าใสจะหายไปไหนอีก ก่อนจะจูบริมฝีปากบางอย่างอ่อนโยนด้วยความรัก งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โต สมกับงานแต่งงานของมหาเศรษฐีหนุ่ม นักข่าวมากมายถูกเชิญมาให้ทำข่าว เข็มทิศถือโอกาสนี้บอกเรื่องราวความรักของเขากับฟ้าใส พ่อแม่ของเข็มทิศที่อยู่ต่างจังหวัด ใช้ชีวิตเรียบง่ายในวัยเกษียณ หน้าชื่นตาบาน รู้สึกดีใจที่ลูกชายได้ผู้หญิงปกติมาเป็นภรรยา และมีหลานชายมาให้เลี้ยงด้วยอีกคน อิงจันได้แต่มองฟ้าใสด้วยความอิจฉา ความรักของคู่บ่าวสาวช่างบาดตาบาดใจเหลือเกิน และเริ่มดื่มเมาจนได้ที่ เธออยากทำลายงานแต่งนี้ให้สิ้นซาก จึงเลือกเดินไปแย่งไมค์จากพิธีกรในงาน ฟ้า เธออย่าดีใจที่ได้แต่งงานกับพี่เข็มทิศ ยังไงเธอมันก็แค่ตัวสำรอง ฉันสงสารพี่สาวของตัวเองที่ถูกนางจิ้งจอกอย่างเธอแย่งไป ฟ้าใสมองไปที่อิงจันด้วยความรู้สึกเวทนา คำพูดของอิงจันไม่มีผลกระทบต่อความรู้สึกของเธออีกต่อไป เพราะว่าเธอกับเข็มทิศ ได้ปรับความเข้าใจทุกอย่างแล้ว เข็มทิศสั่งให้ลูกน้องโยนอิงจันออกไปจากงานแต่งงาน สร้างความอับอายให้ผู้เป็นแม่ จนออกงานแต่งงานตามลูกสาวไป และเขาได้ประกาศต่อหน้าแขกทุกคนในงาน ผู้หญิงที่ผมรัก คนแรกมีเพียงคนเดียวเท่านั้น ผู้หญิงคนนั้นก็คือฟ้าใส แขกในงานต่างปรบมือส่งเสียงเชียร์ให้กับความหวานของคู่บ่าวสาว ฟ้าใสมองเจ้าบ่าวน้ำตาซึม ต่อไปนี้ เธอไม่ได้อยู่ในความฝันอีกต่อไป เพราะในโลกของความเป็นจริง เธอได้อยู่กับผู้ชายที่รักมานาน นั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุข จบบริบูรณ์